ที่หลายคนคิดว่ายากกับการที่จะสอนเด็กก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพของเด็กๆโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ยาการหาหมอ นักเขียนย่อยเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆ ใช้ภาษายากๆให้เป็นภาษาในระนาบที่เด็กๆสนุกกพย.ร่วมกับสสส.โดยตุ๊บปองเขียนหนังสือเรื่องกระจิบท้องเสียภาพโดยนารุลองมาดูนะว่าเรื่องยากๆจะทำให้เด็กเข้าใจได้ง่ายๆได้อย่างไรวันหนึ่งเจ้านกกระจิบกินจุ๊บกินจิ๊บกินแจ๊บกินจับ บินเล่นกับเพื่อนแป๊บเดียวบินโฉบบินเฉียวไปเคี้ยวหมุบหมับ มือไม้ปีกขาเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนเปรอะเปรอะก็หยิบก็จับกิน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 ไม่หยุดกระจิบตดปูดไม่ไหวละครับบินจีจนแทบไม่ทันห้องน้ำอยู่นั่นเข้าก่อนละครับ ปาดปาดแปดแปดปูดปูดอึจิบไหลจูดคออ่อนคอพับ ถ่ายถ่ายหลายครั้งหลายคราแม่จิบหยิบยาหวังว่าหายปั๊บ พ่อจิบจับปีกบอกว่าไม่ต้องกินยาแม่จิบหันขวับ ไม่กินจะหายยังไงกินปุ๊บจะได้หยุดถ่ายหายปั๊บ พ่อจิบขยิบตาหยีจำป้าหมอหมีบอกได้ไหมครับ ถ่ายเหลวกระปิบกระปรอยรอหน่อยรอหน่อยดีขึ้นเองครับให้ลูกจิบน้ำเกลือแร่สักพักดีแน่ดีแหงแหงครับ หรือจิบน้ำข้าวขาวข้นเหยาะเกลือคนคนจิบจิบจับจับ ส่วนยาหยุดถ่ายนั่นน่ะอย่ากินเลยจ้ะออกฤทธิ์ฉุบฉับ ท้องเสียปาดปูดหยุดแน่แต่ลูกจะแย่ท้องอืดอึดอัด ของเสียนั้นคงคั่งค้างเดี๋ยวเชื้อบางอย่างแทรกซ้อนขานรับส่วนยาปฏิชีวนะไม่ใช่ว่าจะกินปุบหายปับส่วนมากไม่ช่วยอะไรแถมกลับทำให้ดื้อยาด้วยครับร่างกายนี้เก่งเก่งเก่งกำจัดเชื้อเองถ่ายออกเองครับ ต่อไปต้องสั่งต้องสอนลูกล้างมือก่อนจะหยิบจะจับ แม่จิบหงึกงักรับคำสอนให้ลูกทำแม่รับแม่รับ กระจิบปริบปริบตาปรอยอุยอุยอ่อยอ่อยหลับพลอยคอพับ3 วันดีขึ้นเหมือนเก่าไม่หงอยไม่เหงากระเฉงกระฉับ บินปรือหาเพื่อนเจ้ยแจ้วดีแล้วดีแล้วดีฮับดีฮับ เรื่องยากๆถ้านำคำที่สนุกสนุกมาใส่ทำให้เด็กตั้งใจฟังคำที่ออกเสียงคล้ายเสียงพูดของตัวเอง ความตั้งใจอย่างนั้นทำให้เนื้อหาที่เราต้องการที่จะใส่ให้เด็กมีอยู่ในชีวิตของตัวเองเนี่ยเข้าไปได้ง่ายๆเพราะเด็กรับไว้โดยไม่รู้ตัวเด็กจะสนุกมากกับการเล่นคำไม่ว่าจะเป็นกินจุ๊บกินจิ๊บกินแจ๊บกินจับพอเด็กๆจำได้เนี่ยเด็กจะจ้องตะครุบเวลาที่ถึงส่วนของคำนี้เวลาเราเริ่มวันหนึ่งเจ้านกกระจิบเด็กๆจะพร้อมใจกันมากเลยว่ากินจุ๊บกินจิ๊บกินแจ๊บกินจับ และโดยเฉพาะกระจิบตดปูดเด็กๆมีความสุขมากจะเอิ๊กอาร์กกับปูดปูดปาดปาดแปดแปด ความสนุกอย่างนี้ทำให้เด็กๆสนใจหนังสือเล่มนั้น ตรงนี้คือเนื้อหาที่เราต้องการที่จะให้เด็กๆเข้าใจ เข้าไปอยู่ในชีวิตของเด็กๆเนียนๆอ่านให้สนุก เมื่อเด็กๆสนุกแล้วมีความสุขสมองของเด็กๆจะรับเนื้อหาที่เราต้องการจะใส่ให้โดยไม่รู้ตัว สนุกกับกระจิบพูดพูดปาดปาดแปดแปดเด็กๆจะสนุกไปด้วย